พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนตีนตะขาบยางไทยทำราคามิตรภาพคุณภาพระดับโลก
ตีนตะขาบที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนั้นทำจากเหล็ก แม้จะแข็งแรงทนทาน แต่ด้วยแรงสั่นสะเทือนและแรงอัดที่สูงมาก ก็ทำให้เกิดผลเสียต่อพื้นผิวถนน และพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ
ผู้ประกอบการไทยจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีตีนตะขาบยางที่ผลิตจากยางธรรมชาติ ขับเคลื่อนรถได้อย่างราบรื่น ไม่มีสะดุดที่สำคัญไม่ทำลายพื้นผิวถนนและพื้นที่ทำการเกษตรด้วยค่ะ
บริษัท ห้า ดาวแทร็กจำกัด ได้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตตีนตะขาบยาง เป็นรายแรกในประเทศ โดยร่วมกับ สวทช ในการออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิตทั้งระบบ เริ่มจากการพัฒนาสูตร จนถึงวิธีการวิเคราะห์และทดสอบประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำของโลก มีการออกแบบตีนตะขาบยางตามหลักวิศวกรรม ให้มีความแข็งแรงและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ใช้งาน ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ทั้งในและต่างประเทศ จุดเด่นอีกอย่างคือ ตีนตะขาบยางนี้ทำจากยางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้รถขับเคลื่อนได้อย่างราบลื่น ไม่ทำลายพื้นผิวถนน และกรณีใช้ในรถจักรกลการเกษตร เช่นรถเกี่ยวข้าว ตีนตะขาบยางจะไม่ทำให้หน้าดินถูกอัดแน่นจนเกินไป ทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน